ไปกินเตี๋ยวกันดีกว่า อืม
ผู้กำกับเก่าเขาสิเมียนเด้บ่ได้เกี่ยวกับทุกคนลุงพลดอก
ผู้กำกับเอาเมียลุงพลเลย
เออ เกษียณทั้งสององค์วะ หมอนั่นเสียงใหญ่ๆคล้ายๆไอ้พิธีกรบักกนก
เอ้า ลบความว่าซั่น
บอก ทุกคุณนอนหรอบอก
ถ้าคุณกลับบ้าน
เดี๋ยวไปเอา
ผมบ่เก็บเด้
เนี่ย
เก็บจะได้ของกู
เก็บดีนะ
เก็บไหน
เสือเขาน่ะนะ
เฮ้ยชิงไปมานี่มานี่สิยิง มานี่มานี่ผมสิยิงให้ เอายิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยแป๊กชิง แป๊กชิง
ก่อน
เป็นเบาหวานก็ปูว่าบ่เมื่อกินน้ำหวานลงไปก็มีแห้ง ไม่ปู กินน้ำหวานลงไปก็มีแห้งเลย
ว่างหันนี่พักยุก เพราะว่ามันสะอึก <laughs> เอาใหม่
ที่ใหม่ไม่ได้เห็นซ้ำเมื่อวาน
อืม
หาพวกนี้เลยของกินย่างว่ะปัดปุ๊บ
อัดเสียง
ซื้อในไหนวะซื้อในร้านเรื่องไร่รัฐ เรียกมุมเลย
นั่นเลย
ไร่รัฐ มันบอกในที่รัฐบอกที่มีทั้งในทั้งนอกนั่น
บ้านเลย
แล้วสีแยกของ
อืม
ไปขายที่มือที่หมูปิ้งนะ
ที่ลาอยู่ข้างในตัวโน้น
มันสองล้านตัว
โอ้ ในมุมนี่ ที่ลาโอ้ทั้งทางทั้งหลังตลาดนั่น เออในมุมแต่ของ
อีกวนนั่นหรือต้องไฟเนี่ย
นอนนอนไป
โอ้เห็นไปใส่บุบ่เห็นมาที่มันบ่มวน
ตัวขายทุเรียนตลอด
แม่มันแหละบ่มวน อีชมพู่เนี่ยซื้อแม่มัน เออ แม่มันนี่เป็นยังสิขึ้นมื้อเช้าเด้
ไอ้ละ
ฮะ
เอา
ไอ้หลัง
เอาละ
พันสีตาซ่าเฮาเอาแต่พอเด้อพัน
เอา
โอ้ โอ้
ต้นนี้เขาเอาออกอยู่มันเนื้อ
อืม
เอาบาลาคือมาพันเทิงๆขึ้นพันเทิงๆ
ถ้าเราแต่งานมันหลายเนาะเราตัดลงให้มันเตี้ยให้งามแต่คุมแต่ตามเนาะ
เราเศร้า เราเศร้าให้เอาออกแล้วเพราะว่า
มันแพง
ผู้ใดเศร้าผู้ตะวันเลยพอ
ก็
มันแพง
พี่มาเยอะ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 
มันผิดจังหวะมื้อนี้
มานี่มา
มันก็เลยเผ็ดแห้ง
มาเอานี่ไหม
ลงไปนั่งรถนู่นไป
อืม
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนนั่งรถ ไปหาไหน ไปหน้า ไปหน้าไหนหน้านี่หน้า